สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดี FC ทุกท่านครับวันนี้เรายังโชคดีนะครับที่ยังมีโอกาสได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่บนขบวนรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับเดินทางจากสถานีหลักหกมุ่งหน้าสถานีดอนเมืองนะครับตอนนี้รถไฟกำลังวิ่งในระดับดินนะครับแล้วก็กำลังจะขึ้นสู่ทางลาดเพื่อยกระดับขึ้นไปยังสถานีดอนเมืองนะครับเราเก็บภาพบรรยากาศการเดินทางโดยขบวนรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับเห็นวิวทิวทัศน์สองข้างทางนะครับด้วยมนต์เสน่ห์ของรถไฟฟ้าสายสีแดงก็คือมีกระจกหน้าต่างบานใหญ่ทั้งสองด้านนะครับทำให้เรามองเห็นวิวทิวทัศน์ได้อย่างชัดเจนนะครับทัศนวิสัยในการเดินทางนั้นก็สบายตานะครับคุณผู้ชมแล้วก็การเดินทางก็ค่อนข้างรวดเร็วนะครับสะดวกสบายมีมนต์เสน่ห์มีกลิ่นไอของความเป็นญี่ปุ่นนะครับเราก็เก็บภาพมาให้ FC ให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับรถไฟฟ้าสายสีแดงนั้นได้ขยายเวลาการให้บริการนะครับจากเดิม 20 นาฬิกาก็เพิ่มเวลาเป็น 22 นาฬิกาขบวนรถเที่ยวสุดท้ายออกจากสถานีกลางบางซื่อ 3 ทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็ออกจากสถานีรังสิตนั้นก็ 3 ทุ่มครึ่งเช่นเดียวกันถึงปลายทางก็ประมาณ 4 ทุ่มโดยประมาณนะครับเป็นขบวนสุดท้ายเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้โดยสารที่ใช้บริการในเส้นทางของรถไฟฟ้าสายสีแดงทั้งสายบางซื่อและก็สายตลิ่งชันนะครับตอนนี้รถไฟก็ขึ้นมาสู่บน MAINLINE แล้วนะครับด้านบนที่ยกระดับไปยังสถานีดอนเมืองนะครับกำลังทำความเร็วเร่งความเร็วขึ้นเพื่อที่จะเดินทางไปยังสถานีดอนเมืองไปยังสถานีกลางบางซื่อนะครับมุมกล้องของเรานั้นสามารถเห็นขบวนรถทั้งขบวนแล้วก็เห็นวิวทิวทัศน์ทั้งสองข้างทางเลยนะครับถ้าหากคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานนะครับเราก็พยายามเก็บภาพสวยๆภาพการเดินทางโดยรถไฟฟ้าสายสีแดงมาฝากให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันบ่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางใกล้จะถึงสถานีดอนเมืองแล้วนะครับจะเห็นว่าด้านซ้ายมือนั้นก็จะเป็นที่ทำงานเป็นสำนักงานของการท่าอากาศยานนะครับของสนามบินดอนเมืองนะครับ ก็ บอกว่าตอนนี้เรากำลังจะถึงสถานีดอนเมืองแล้วนะครับทางยกระดับที่อยู่ด้านซ้ายมือของเรานะครับที่คุณผู้ชมเห็นก็เป็นทางยกระดับดอนเมืองโทเวนะครับ ทางด่วนยกระดับดอนเมืองโทเวนั้นก็จะเริ่มต้นที่รังสิตนะครับคุณผู้ชมไปสิ้นสุดที่ดินแดงนะครับ จะคู่ขนานไปกับทางรถไฟฟ้าสายสีแดงนี้แหละครับตอนนี้รถไฟก็กำลังจะเข้าเทียบชานชาลาที่สถานีดอนเมืองนะครับ ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางมาที่สถานีดอนเมืองนะครับก็สามารถเดินทางจากรังสิตหลักหกหรือทางฝั่งสถานีกลางบางซื่อบางเขนวัดเสมียนนารีหลักสี่การเคหะนะครับเดินทางมายังสถานีดอนเมืองได้ ท่านผู้โดยสารที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดโดยสายการบินนะครับก็สามารถเดินทางมาที่ท่าอากาศยานดอนเมืองโดยการโดยสารรถไฟฟ้าสายสีแดงได้นะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ยังให้บริการฟรีนะครับไม่เก็บค่าโดยสารกับผู้โดยสารนะครับแต่มีข่าวมานะครับว่าปลายเดือนพฤศจิกายนนั้นจะเริ่มเก็บค่าโดยสารนะครับเรามาลุ้นมาดูกันอีกทีนะครับว่าจะเป็นไปตามข่าวที่ว่ากันหรือไม่นะครับว่าปลายเดือนพฤศจิกายนนั้นจะเก็บค่าโดยสารนะครับหรือว่าจะขยายเวลาออกไปนั้นเราก็มาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับมีข่าวคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวเราก็จะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ทราบกันในลำดับต่อไปนะครับตอนนี้เราลงรถไฟฟ้าที่สถานีดอนเมืองนะครับคุณผู้ชม ขบวนรถนั้นก็ได้เคลื่อนตัวออกไปนะครับเดินทางต่อไปยังสถานีการเคหะมุ่งหน้าไปสถานีกลางบางซื่อนะครับ เราเดินทางลงจากชั้น 4 ที่สถานีดอนเมืองนะครับลงมาที่ชั้น 3 เดินลงมาที่ชั้น 3 นะครับก็จะเป็นทางรางรถไฟนะครับของรถไฟทางไกลนะครับของสถานีดอนเมืองจะใช้ชั้น 3 เป็นชานชาลานะครับมี 4 ชานชาลานะครับคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมเห็นตรงหน้านี้นะครับจะมีตรงกลาง2รางนะครับแล้วก็ด้านข้าง ข้างละ 1 รางนะครับจะแบ่งเป็นสายตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็สายเหนือข้างละ 2 รางนะครับคุณผู้ชมแต่ในระยะแรกที่ให้บริการนั้นก็จะใช้รางกลางในการให้บริการนะครับเราเดินทางลงมาจากชั้น 4 ผ่านชั้น 3 ที่เป็นทางของรถไฟทางไกลนะครับลงมายังชั้น 2 เป็นชั้นที่จำหน่ายตั๋วนะครับชั้นที่ 2 นั้นจะเป็นจุดจำหน่ายตั๋วของรถไฟทางไกลแล้วก็รถไฟฟ้านะครับจะอยู่ที่ชั้น 2 ทั้งหมดนะครับ ที่ชั้น 2 นี้ก็จะมีทางออกหลายทางนะครับจะออกทางด้านเหนือด้านใต้นะครับถ้าออกไปยังท่าอากาศยานดอนเมืองนั้นจะต้องใช้ทางออกที่อยู่ด้านเหนือของทางสถานีนะครับฝั่งที่ติดกับถนนวิภาวดีรังสิตนะครับจะมีทางลาดข้ามถนนวิภาวจะมีทางลาดสกายวอล์กนะครับข้ามถนนวิภาวดีรังสิตไปยังท่าอากาศยานนะครับมีทางเดินทางเชื่อมไปยังท่าอากาศยานได้เลยนะครับคุณผู้ชม เราลงมาที่ชั้น 2 นะครับปรากฏว่าเราได้ยินเสียงเหมือนมีขบวนรถไฟ วิ่งอยู่ด้านบนนะครับเราก็เลยรีบขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นไปดูนะครับว่ามีขบวนรถไหนมาทดสอบการเดินรถหรือเปล่านะครับ เราก็ขึ้นมาเก็บภาพบรรยากาศมาฝากให้คุณผู้ชมได้ดูกันครับเดี๋ยวเราขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นไปดูกันครับว่าเป็นขบวนอะไรนะครับคุณผู้ชม ในช่วงนี้นะครับก็จะมีการนำขบวนรถไฟทางไกลนะครับรถด่วนพิเศษขึ้นมาทดสอบการเดินรถบน MAINLINE นี้อยู่ในทุกๆวันนะครับปรากฏว่าตอนนี้เราขึ้นมาแล้วนะครับเป็นหัวรถจักร 4522 นะครับเป็นหัวรถจักรของฮิตาชินะครับคุณผู้ชม ทำขบวนรถเปล่านะครับของ เราสังเกตที่ตู้นะครับเป็นขบวนรถของอีสานวัฒนานะครับของกรุงเทพอุบลราชธานีนะครับคุณผู้ชมหลังจากที่ให้บริการรับส่งผู้โดยสารที่สถานีกรุงเทพแล้วนะครับก็นำกลับขึ้นมาทดสอบการเดินรถจากสถานีกลางบางซื่อไปยังสถานีรังสิตนะครับในขณะนี้นั้นทำการทดสอบเดินทางมาถึงสถานีดอนเมืองนะครับเราก็ขึ้นมาเก็บภาพบรรยากาศการทดสอบการเดินรถให้คุณผู้ชมได้ดูในระหว่างที่รอขบวนรถจอดเพื่อที่จะทำการทดสอบการเดินรถอยู่นั้นเราก็เก็บภาพบรรยากาศในสนามบินดอนเมืองมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ หัวรถจักรดีเซลฮิตาชิหมายเลข 4522 นี้นะครับเป็นรถจักรดีเซลซึ่งการรถไฟได้จัดซื้อจำนวน 22 คันสร้างโดยบริษัทฮิตาชิที่โรงงานนิโตะประเทศญี่ปุ่นนะครับเริ่มทำการสร้างในสายการผลิตในประมาณปี 2535 แล้วก็แล้วเสร็จในปี 2536 นะครับน้ำหนักของหัวรถจักรนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 90 ตันทำความเร็วสูงสุดได้ที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับขบวนรถด่วนพิเศษอีสานวัฒนานะครับเป็นขบวนรถที่ให้บริการระหว่างสถานีกรุงเทพกับอุบลราชธานีนะครับสำหรับรถขบวนนี้นะครับก็จะมีทั้งชั้น 1 และชั้น 2 นะครับชั้น 2 ก็จะมีทั้งเตียงบนเตียงล่างนะครับเตียงบนราคาก็จะถูกกว่าเตียงล่างประมาณ 100 บาทส่วนชั้น 1 ก็จะมีทั้งเตียงบนเตียงล่างแล้วก็แบบเหมาห้องนะครับเตียงบนก็จะถูกกว่าเตียงล่างประมาณ 200 บาทนะครับคุณผู้ชมสำหรับชั้น 1 นะครับสำหรับชั้น 2 นะครับจากกรุงเทพไปยังสถานีอุบลราชธานีนั้นเตียงบนจะอยู่ที่ประมาณ 881 บาทนะครับเตียงล่างก็จะอยู่ที่ 981 บาทส่วนชั้น 1 นะครับเตียงล่างอยู่ที่ 1,520 เตียงบนจะอยู่ที่ 1,320 นะครับหรือถ้าเหมาห้องนะครับก็จะราคาอยู่ที่ 2,320 นะครับถ้าหากคุณผู้ชมมีโอกาสที่จะเดินทางใช้บริการขบวนรถด่วนพิเศษนี้นะครับก็สามารถที่จะจองตั๋วได้ที่สถานีรถไฟทั่วประเทศนะครับขบวนรถอีสานวัฒนานี้หลังจากออกจากสถานีกรุงเทพจอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีสามเสนชุมทางบางซื่อ สถานีบางเขนสถานีหลักสี่สถานีดอนเมืองสถานีรังสิตสถานีอยุธยาสถานีปากช่องนครราชสีมาลำปลายมาศบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีขอรภูมิอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษกันทรารมและสถานีอุบลราชธานีนะครับแต่ในอนาคตหลังจากที่มาให้บริการที่สถานีกลางบางซื่อนะครับขบวนรถนี้ก็จะเริ่มต้นที่สถานีกลางบางซื่อและจอดสถานีต่อไปก็คือสถานีดอนเมืองเลยนะครับแล้วก็รังสิตหลังจากนั้นก็อยุธยาปากช่องนครราชสีมาลำปลายมาศบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีขอรภูมิอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษกันทรารมและอุบลราชธานีนะครับจากสถานีกลางบางซื่อสถานีแรกที่จะจอดก็คือดอนเมืองเลยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าวิ่งด้านบนนะครับเป็นทาง MAINLINE นะครับจะไม่มีจุดจอดของสถานีอื่นนะครับจะจอดที่ดอนเมืองเป็นสถานีแรกนะครับคุณผู้ชมผู้โดยสารที่จะลงที่สถานีอื่นก็สามารถเดินทางโดยขบวนรถไฟฟ้าสายสีแดงได้นะครับจะไปบางเขนจะไปหลักสี่ก็สามารถใช้บริการด้วยรถไฟฟ้าได้นะครับคุณผู้ชมที่เดินทางมาจากอุบลราชธานี จะเดินทางไปบางเขน จะเดินทางไปวัดเสมียนนารีก็สามารถมาลงที่สถานีดอนเมือง หรือสถานีรังสิตแล้วก็เปลี่ยนขบวนเป็นขบวนรถไฟฟ้าลงตามสถานีที่คุณผู้ชมต้องการได้เลยนะครับ อันนี้ก็ต้องวางแผนการเดินทางให้ดีๆนะครับคุณผู้ชมในอนาคตนั้นก็ค่อนข้างจะสะดวกสบายนะครับ เดินทางด้วยรถทางไกลแล้วก็ต่อด้วยรถไฟฟ้านะครับที่คุณผู้ชมเห็นนี่ก็คือเป็นชั้น 3 ของสถานีดอนเมืองนะครับ ในอนาคตนะครับประมาณเดือนธันวาคมนี้นะครับ ก็จะเปิดการเดินรถด้านบนอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ โดยผู้โดยสารที่เดินทางไปต่างจังหวัดทั้งสายเหนือสายตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็สายใต้นะครับ การรถไฟแห่งประเทศไทยจะนำขบวนรถมาให้บริการที่สถานีกลางบางซื่อแล้วนะครับคุณผู้ชมในราววันที่ 23 ธันวาคมนะครับจะเริ่มมาให้บริการที่สถานีกลางบางซื่อนะครับในช่วงนี้ก็จะมีการทดสอบการเดินรถด้านบนนี้เป็นประจำทุกวันนะครับ เราก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน คุณผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ก็ขอให้คุณผู้ชมมีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์เดินทางไปไหนขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยคิดหวังสิ่งใดขอสมสำเร็จดังใจปรารถนาทุกประการทำกิจการค้าสิ่งใดขอให้ค้าขายดีมีกำไรเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยครับคุณผู้ชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ